A jolt and then you'll die.
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเงินเกมราคาถูกนะครับผมผมขอแนะนำร้าน Over Top Up นะครับผมรับเติมเกม ROX ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ตัวอย่างแพ็กเกจในเกมแพ็กเกจ สามพัน เนี่ยร้าน Over Top Up ก็จะรับเติมเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอ่าใครสนใจเติมเงินเกมเนี่ยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่หนุ่ย Channel นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมวันนี้เราจะไม่มีดราม่าเนาะจะพยายามไม่พูดเรื่องดราม่าแต่ว่ามันก็สืบเนื่องจากดราม่าด้วยนั่นแหละครับผมโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงสี่สิ่งที่อยากให้ผู้พัฒนาเกมปรับปรุงและแก้ไขนะครับผมอ่ะจะมีอะไรบ้างเนาะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าคือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นของผมนะครับผมแล้วก็ผมรวบรวมรวบรวมข้อมูลมาจากที่ผมสตรีมด้วยนะครับผมจากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมอ่าสรุปมาในคลิปนี้นะครับผมอ่าอย่างแรกอย่างแรกเลยเรื่องตลาดกลางนะครับผมเรื่องตลาดกลางตอนนี้ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่เนาะอ่าตลาดกลางตอนนี้ที่ทางตัวเกมหรือว่าทาง จี เอ็ม ทำการแทรกแซงนะครับผมทำการแทรกแซงขายของแข่งกับผู้เล่นด้วยนะครับผม หลายคนก็รู้อยู่แล้วนะผมว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาสักพักนึงแล้วนะครับผมซึ่งเกิดความไม่พอใจของผู้เล่นมากมายมีทั้งพอใจและไม่พอใจนะผมตอนนี้ตัวเกมหรือว่าทาง จี เอ็ม อ่ะผู้พัฒนาคือให้คำตอบมาแล้วคือระบบฝากขายเนี่ยที่ จี เอ็ม หรือว่าที่ตัวเกมกำลังมีอยู่เนี่ยนะครับผมก็คือสมมุติอ่าผมเนี่ยขุดแร่มาก้อนหนึ่งใช่ไหมครับผมแล้วก็ขายลงสู่ตลาดเนี่ยอ่าระบบก็จะคำนวณ อ่าอ่าแร่ชิ้นนั้นมาด้วยนะผมอย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้สมมุตินะครับผมผมผลิตแร่มาหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยทางตัวเกมก็จะทำการสต็อกแร่มาไม่รู้กี่ชิ้นนะเขาไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่สมมุติว่าสิบชิ้นแล้วกันเนาะสิบชิ้นแล้วก็ฝากไว้ในตลาดนะครับผมในในในคลังกลางนะครับผมในคลังของทางตัวเกมเองเนาะแล้วก็นำมาขายอ่าร่วมกับผู้เล่นด้วยนะครับผมซึ่งทางตัวเกมให้ข้อมูลว่าราคาขายเนี่ยไม่ได้เป็นราคาที่ต่ำสุดแต่ว่าเป็นราคาขายปกติที่ขายกันนะครับผมอ่าอันนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วระบบนี้ ผม ยังมองไม่เห็นถึงข้อดีนะครับผมยังมองถึงไม่เห็นถึงข้อดีเนี่ยทางทางทางพวกเราหรือว่าผู้เล่นเกมเนี่ยคิดว่าระบบนี้ไม่ควรมีนะผมไม่ควรมีการที่ทางตัวเกมมีระบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้เล่นขายของได้ยากกว่าปกติอ่านะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยสมมุติผมจะซื้อแร่ชิ้นนี้ใช่ไหมอ่าสมมุติคนซื้อซื้อดึงแร่ชิ้นนี้ไปแล้วดึงของ จี เอ็ม มาเนี่ยแสดงว่าผู้เล่นคนที่ขายแร่คนนั้นก็หมดสิทธิ์ที่จะขายไปถูกไหมครับซึ่งมันก็เกิดความความไม่แฟร์อยู่แล้วคือคุณบอกว่าตัวเกมเนี่ยมันมันมี demand supply ของมันอยู่แล้วเนี่ยทุกคนนึกออกใช่ไหมนี่ Demand Supply เห็นไหมครับอ่า จะมีราคาขึ้นลงตามตลาดอยู่แล้วปกติเนาะซึ่งผู้เล่นก็ทำการอ่าขายของอ่าซื้อของมาปกติ ราคาก็จะปรับเปลี่ยนตามระบบตัวเกมเองเลยถูกไหมแต่ในกรณีที่ทางตัวเกมเนี่ยผลิตแร่มาด้วยเนี่ยก็จะทำให้แร่ชิ้นนั้นๆเนี่ยจะขายยากไปด้วยนะผมอันนี้คือผมพูดถึงกรณีแร่เนาะแต่ว่า มันมันมีสามส่วนเนาะที่ จี เอ็ม เขามาชี้แจงคือขุดแร่นะครับผมแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับผมที่ทำการแบบอ่า generate item มาด้วยเนาะแล้วก็ตกปลานะครับผมเก็บเกี่ยวอย่างเช่นเก็บเกี่ยวเนี่ยอ่ามันจะมีแร่บางชนิดเนี่ยเก็บเกี่ยวยากมากเนาะเป็นแร่เก็บเกี่ยวเจ็ดอย่างเช่นชิ้นนี้อ่าระบบก็ทำการเหมือนกันนะครับผมทำการ generate item มาเหมือนกันแล้วก็นำมาวางขายร่วมกับผู้เล่นด้วยนะครับผมซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยโอเคนะครับผมจะทำให้ของมัน อ่าของขายยากเร็วเกินไปเนาะผมว่าเนาะอืมมันมันไม่สมควรมีระบบนี้นะครับผมอ่าถ้าทางตัวเกมอยากให้มีระบบนี้จริงๆอ่ะผมว่าควรจะตั้งราคาสูงสุดนะครับผมควรจะตั้งราคาสูงสุดเลยที่ไม่ไปตัดราคากับผู้เล่นปกตินะครับผม อ่าผมว่ามันยังพอทุเลาอ่าเหตุการณ์ดราม่าหรือว่าเหตุการณ์เนี่ยขายของยากเกิดขึ้นนะเออเพราะว่าทางตัวเกมบอกว่าที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยเพราะอยากให้ อ่าผู้เล่นสามารถพัฒนาตัวละครหรือว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถอ่าใช้จับจ่ายใช้สอยกันได้สนุกมากยิ่งขึ้นถูกไหมอ่าถ้าอยากไปจริงๆก็ตั้งราคา max ไปเลยนะครับผมระบบจะได้ อ่าดึงไปตอนที่มันขาดตลาดจริงๆไม่ใช่ว่ามาตัดหน้าราคาผู้เล่นนะครับผมอ่าแต่ถ้าให้ดีที่สุดแล้วคือไม่ควรจะมีระบบนี้เนาะเพราะว่านี่มันจะส่งผลกระทบต่อผู้เล่นโดยตรงเลยนะครับผมอ่า ยังไม่พอนะระบบนี้ยังไม่พออ่าผมข้องใจผมข้องใจอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเพื่อนๆจำได้ใครเล่นเกมนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าจะจำได้เนี่ยมันจะมีการหั่นราคาครั้งครั้งยิ่งใหญ่ของตัวเกมเนาะอ่ายิ่งเซิร์ฟวาคารี่เนี่ยปกติสมมุติแร่อัปเกรด metal level หนึ่งเนี่ย ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าวันนั้นเนี่ยหลังปรับปรุงเซิร์ฟเนี่ยราคาจะร่วงลงมาครึ่งหนึ่งเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าบาทแค่นั้นเองนะครับผมอืมหรือบางเซิร์ฟอาจจะเหลือแค่ห้าสิบเอง อ่าซึ่งซึ่งผมยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงนะผมว่าเขาทำอย่างนั้นทำไมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมทำการขายของอยู่เนี่ย อ่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับผมผมใช้วิธีการหาเงินโดยการขุดตกหลอมผมทำมาได้โดยตลอดนะตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเพื่อนๆสังเกตกราฟดูไหมแปดสิบสี่แล้วลงมาเหลือสิบ หกสิบภายในวันเดียวตอนนั้นนะซึ่งแบบนี้ตัวเกมทำการ cut off แน่นอนนะครับผมซึ่งไม่ได้ลงตามเทรนปกติแน่นอนดูจากกราฟได้เลยนะครับผมอืมตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรแล้วตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมขายแร่ยากมาโดยตลอดจริงๆแล้วควรจะขายแร่ได้ง่ายกว่าเดิมถูกไหมในเมื่อราคามันถูกควรจะขายง่ายแต่อันนี้ขายยากกว่าเดิมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวเนื่องมาจากของที่ จี เอ็ม ทำการ add เข้ามาในตลาดด้วยนะครับผมส่วนหนึ่งด้วยนะอ่าตรงนี้ยังยัง ยังไม่คลายข้อสงสัยเรื่องนี้นะครับผมว่า จี เอ็ม ทำการปรับราคาเพื่ออะไรอ่าเรื่องนี้นะครับผมข้อต่อไปนะผมข้อที่สองเนี่ย เรื่องของของเฟ้อนะผมของเฟ้อในตลาดไม่ว่าจะเป็นพวกขุดแร่นะครับผมขุดแร่แร่ต่างๆเนี่ยเห็นไหมอ่า muspellium เห็นไหมเจ็ดแสนพวกนี้นะ silver ore ที่มันล้นตลาดมากๆเนี่ยโกโกออก็อ่าไม่ค่อยล้นเท่าไหร่เนาะแต่บางชิ้นล้นมากๆเนี่ยอย่างเช่น pure jewel stone เนี่ยเจ็ดแสนเห็นไหมพวกแร่พวกนี้จะเป็นแร่ขยะซึ่งขายไม่ออกอยู่แล้วนะผมพวกปลาก็เหมือนกันพวกปลาพวกเก็บเกี่ยวก็มีเหมือนกันหมดนะครับผมเนี่ยพวกนี้จะทำการขายค่อนข้างยากนะผมดูว่าขายไม่ออกไปเลยนะครับผมที่มันเป็นขยะเนี่ย จี เอ็ม ควรจะมีทำการ จัดกิจกรรมนะผมจัดกิจกรรมระบายระบายสินค้าพวกนี้ออกไปนะผมไม่ให้มันล้นตลาดมากเกินไปอืมนะครับผมเพื่อไม่ให้ของเฟ้อเกินไปนะผมควรจะทำกิจกรรมเนาะเพื่อระบายของอาจจะเป็นกิจกรรมเพื่ออ่าคล้ายๆกับกิจกรรมที่แล้วนะผมที่เอามาแลกของนะผมอ่าหรือว่าทำกิจกรรม เอามาสุ่มของตู้กาชาพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ตามนะผมผมว่าควรจะระบายแร่ที่มัน ค้างตลาดเยอะๆนะผมเพื่อเพื่อ support ผู้เล่นให้สามารถทำการซื้อขายต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมอ่าอย่างที่สองนะครับผมอย่างที่สามนะครับผมอย่างที่สามเนี่ยจะเป็นระบบ เอ็ม วี พี นะครับผมซึ่งระบบ เอ็ม วี พี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นระบบที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเล่นเซิร์ฟไต้หวันมาแล้วผมคิดว่าระบบ เอ็ม วี พี ของเกมนี้มันมันค่อนข้างแฟร์ค่อนข้างแฟร์นะครับผมเออเพราะว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยเลือดมันค่อนข้างเยอะถูกไหมเออแล้วต้องการต้องการคนแบบหลายๆตี้เลยมารุมกันเพื่อให้แบบตัวนั้นเนี่ยมันมันเลือดมันเขาเรียกอะไรนะมันตายไปนะครับผมไม่ใช่ว่าแค่ one hit kill หรือว่าแค่ตี้เดียวมากำจัดบอสตัวนั้นนะผมอืมซึ่งตอนแรกมันเป็นอย่างนั้นคือต้องรุมกันแบบเกือบทั้งเซิร์ฟเลยนะผมแต่พอนานๆเข้าไปทุกคนสังเกตอะไรไหมพอนานๆเข้าไปเนี่ย ระบบ เอ็ม วี พี เริ่มผูกขาดนะผมเริ่มผูกขาดให้กับสุลต่านโดยสิ้นเชิงอ่าผู้เล่นปกติทั่วไปที่ทำของทั่วไปเติมปกติหรือว่าเติมปานกลางเนี่ยค่อนข้างจะมีสิทธิ์ยากที่จะได้ลุ้นของหรือว่าอ่าได้ damage จากบอสนะผมอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่าผมจะยกตัวอย่างบอสตัวหนึ่งนะผมคือบอสออกฮีโร่แล้วกันเนาะอ่าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูล่าสุดที่ทำ damage ไปเนาะอ่าตรงนี้ที่หนึ่งนี่คือทำ damage ไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สองทำ damage เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สามทำ damage ไปแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าที่สามถึงที่สิบห้าคุณไม่มีสิทธิ์อ่าลุ้นของบอสแล้วนะครับผมอ่าที่สามถึงที่สิบห้าเนาะ อ่าที่ได้ลุ้น damage จริงๆมีแค่ที่หนึ่งนะครับผมที่สองเนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าไม่มีผลอะไรแล้วนะครับผมเพราะว่าการทำ damage กับบอสเนี่ยมันจะมีผลด้วยนะครับผมคือใครที่ปาร์ตี้ไหนที่ทำ damage กับบอสเยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสลุ้นของได้เยอะตามไปด้วยนะผมเพื่อนๆสามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ดูได้นะครับผมอ่ามันจะเป็นตามนี้เลยเนาะ อืมบางคนคิดว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าติด top สิบห้า ก็ได้ลุ้นของแล้วแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะยิ่งทำเลือดกับอ่าทำ damage กับมอนได้เยอะเนี่ยก็จะลุ้นของไปได้เยอะตามนะครับผมประมาณนั้นนะอืมตรงนี้เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราฆ่าบอสแต่ละครั้งเนี่ยบอสจะ level up ไปเรื่อยๆนะผม up ไปเรื่อยๆ อ่า จนกระทั่งเขาเรียกอะไรนะอ่าเลเวลบอสจะห่างกับผู้เล่นปกติเหมือนตอนนี้เลเวลโลกของเซิร์ฟผมเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบเอ็ดแต่บอสเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบห้าไปแล้วนะผมซึ่งอ่าเวลา drop ของทองมาเนี่ยสมมุติของทอง drop เนี่ยปาร์ตี้ที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นสุลต่านถูกไหมครับผมอ่าตอนแรกเนี่ยสุลต่านทำของมาแล้วอ่าแล้วก็ล่าบอสแล้วก็ขายของบอสได้ของบอสมาขายเสร็จนะครับผมแล้วก็ทำของต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งทำให้ทิ้งห่างกับผู้เล่นปกติมากไปเรื่อยๆนะผมช่องโหว่ตรงนี้จะเกิดขึ้นเยอะไปเรื่อยๆนะผมยัน late game ไปเลยนะผมอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเห็นไหมบอสออกฮีโร่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ลุ้นของไปแล้วนะครับผมเพราะว่าสุลต่านตี้เดียวก็ทำ damage ไป เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะตรงนี้อันนี้แค่ตัวเดียวนะครับผม ตรงนี้ผมคิดว่าตัวเกมก็ทำการปรับปรุงนะผมเพื่อให้ผู้เล่นธรรมดาหรือว่าผู้เล่นปกติเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมล่าบอส เอ็ม วี พี ได้ด้วยไม่ใช่ว่าจัดกิจกรรมล่าบอส เอ็ม วี พี มาเพื่อ support สุลต่านอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วผมคิดว่า เอ็ม วี พี เนี่ยการล่าบอสเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของ อาร์ โอ ตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆแล้วใช่ไหมครับผมซึ่งการที่เราเข้าร่วมไม่ได้ผู้เล่นธรรมดาเข้าร่วมไม่ได้เนี่ยเป็นเป็นจุดบอดถือว่าเป็นจุดบอดของเกมเลยนะครับผมคือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ต่างแต่ยิ่งเกมนานๆไปเนี่ยคือผู้เล่นปกติไม่มีทางล่าบอสได้แน่นอนนะครับผมเพราะของจะยิ่งห่างไปเรื่อยๆถูกไหมครับผมอย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกิจกรรม เค วี เอ็ม หรือว่า Guild War นะครับผมสองกิจกรรมนี้เนี่ย ควรจะควรจะนะครับผมณปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่มี rank นะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเกมเนี่ยคิดคำนวณ rank เวลาสุ่มผู้เล่นเนี่ยจากอะไรนะครับผมแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเจอตี้ที่ห่างชั้นกันเกินไปเนาะซึ่งเราสู้ไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะครับผมควรจะมี rank ไปเลยเนาะเหมือน เค วี เอ็ม เนี่ยควรจะมี rank ว่าตอนนี้เนี่ยในตี้ของคุณมี damage ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะอ่าควรจะสุ่มหาใน rank ใกล้ๆเคียงกันนะครับผมเพื่อทำให้ความสนุกของ เค วี เอ็ม เนี่ยมันมีมากขึ้นนะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าสมมุติคุณเล่น เค วี เอ็ม ไปแล้วเนี่ยสมมุติคุณเจอตี้ที่แบบ damage มากกว่าอย่างเงี้ยเลือดเป็นล้านอย่างเงี้ยคุณสู้ไม่ได้อยู่แล้วแล้วคุณเข้าไปคุณก็ต้องออกถูกไหมครับเออความสนุกของเกมนี้ก็จะหายไปสุลต่านเจอผู้เล่นปกติเนี่ยก็จะไม่มีความสนุกเนาะเพราะว่า ไปฆ่าแบบ one hit kill อย่างเงี้ยมันก็ไม่สนุกถูกปะล่ะก็ต้องเจอแบบคนที่ทำของใกล้เคียงกันหรือว่ามีเลเวลอะไรที่ใกล้เคียงกันใกล้ใกล้เคียงกันนะครับผมตรงนี้ อ่าสำคัญเหมือนกันเนาะ เค วี เอ็ม ก็เป็นเสน่ห์ของเกมเหมือนกันนะครับผม จี วี จี ก็เหมือนกันเนาะอ่ คนที่เข้าร่วม จี วี จี ส่วนใหญ่จะไปเพื่อแค่ปลด quest อาวุธเงานะครับผมอ่าซึ่งมีกิลแค่ไม่กี่กิลนะครับผมที่ซึ่งไปร่วมกิจกรรมเพื่อจะทำการเอาบ้านนะครับผมควรจะจำกัดเหมือนกันนะควรจะจำกัดเหมือนกันเช่น อย่างเช่นบ้านนี้ลูกกิลรวมกันแล้วเลเวลเท่านี้เท่านี้พลังเท่านี้เท่านี้เข้าได้เนาะเข้าร่วม จี วี จี ได้เนาะประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมคือทำนองเดียวกันกับ เค วี เอ็ม เนาะควรจะ อ่ามีมีลำดับอันดับอันดับ rank นะครับผมเออ rank ที่ที่ควรเข้านะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับผมซึ่งจะทำให้เสน่ห์ของเกมนี้มีมากขึ้นนะครับผมทำให้ผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นเนี่ยสนุกไปกับเกมมากยิ่งขึ้นนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสี่อย่างที่อยากให้ผู้พัฒนาเกมปรับปรุงเกมนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือว่าผมพูดพูดผิดพลาดประการใดเนี่ย อ่าสามารถคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับผมเผื่อคลิปนี้นะจะส่งต่อไปอย่าง จี เอ็ม หรือว่าผู้พัฒนาเกมเขาจะได้เห็นว่าควรจะพัฒนาหรือว่าแก้ไขตรงไหนอีกบ้างนะครับผมโอเคอย่างใครยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนคนละหนึ่ง Subscribe นะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ